ทิ้งไว้40วัน ทิ้งไว้40วันก็เอา40เนี่ยหารด้วย8เอา40ตั้งหารด้วย8ก็ได้5 half-life แสดงว่าหมดไป5 half-life นักเรียนครับสำคัญที่สุดต้องหาว่า half-life ให้ได้ โจทย์ลักษณะแบบนี้ข้อสอบออกมายังไงก็ตามทำหา half-life ครึ่งชีวิตให้ได้ ต่อไปครับ เรามีอยู่ x กรัม หมดไป half-life ที่1ก็เหลือ x ส่วน2หมดไป half-life ที่2ก็ x ส่วน4เอา2หาร หมดไป half-life ที่3ก็ x ส่วน8หมดไป half-life ที่4ก็ x ส่วน16หมดไป half-life ที่5ก็ x ส่วน32 5 half-life ใช่ไหม แต่5 half-life นี่โจทย์บอกว่าเหลือเท่าไหร่เหลือ 0.5 ก็แสดงว่า x ส่วน32ก็ต้องเท่ากับ 0.55 x เดียวก็เท่ากับ 0.55 คูณด้วย32ครับ ก็เท่ากับ 17.60 กรัมครับ ทันนะครับ 17.60 กรัมนะครับ19ถ้าทิ้งไอโซโทปกัมมันตรังสีชนิดหนึ่งเนี่ย20 กรัมไว้นาน28 วัน ปรากฏว่ามีไอโซโทปนั้นเหลืออยู่ 1.25 กรัม ครึ่งชีวิตของไอโซโทปนี้มีค่าเท่าใด จบเลยเห็นไหม หาว่าหมดไปกี่ครึ่งชีวิต หมดไปกี่ครึ่งชีวิต20เหลือ 1.25 อ้าวหมดไป1 half-life เอา2หารก็เหลือ10หมดไป2 half-life ก็เหลือ5เอา2หารหมดไป3 half-life ก็เหลือ 2.5 หมดไป4 half-life ก็เหลือ 1.25 แล้วใช้เวลากี่วันล่ะ4 half-life ใช้เวลา8วัน เพราะ1 half-life ใช้เวลาเท่าไหร่ เห็นไหมครับ ก็อยู่อย่างเงี้ยนักเรียนคำนวณ ก็7วัน วิธีการคิดนะครับ หมดไป half-life ที่1เห็นไหมเอา2หารก็เหลือ10กรัม ทันไหม หมดไป half-life ที่2เหลือ5กรัม เอา2หาร หมดไป half-life ที่3เหลือ 2.5 กรัม ข้อสอบมีแน่นอนเลยดูได้เลยเรื่องอย่างเงี้ย หมดไป half-life ที่4ก็เหลือ 1.25 กรัม ใช้เวลากี่วันล่ะ28วัน4 half-life ใช้เวลา28วัน เห็นไหม4 half-life ใช้เวลา28วันถ้า1 half-life ใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะ ก็28ส่วน4ก็7วัน สบายๆเห็นไหมครับนักเรียนครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราจึงตอบตัวเลือกที่4ดูดีนะนักเรียนครับต้องดูโจทย์ลักษณะแบบนี้ไปเลยนะครับ คือเอา2หารไปเรื่อย2หารไปเรื่อย2หารไปเรื่อยแล้วหา half-life ให้ก็จะหา half-life ได้ หา half-life ได้ก็จะหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามที่เราต้องการ เราก็สามารถไปคำนวณหาอายุวัตถุโบราณได้พวกนี้ นะครับ ต่อไปครับข้อ20ครับ นักวิจัยผู้หนึ่งเนี่ยต้องการ F18 นะไม่ใช่เครื่องบินนะ ฟลูออรีนที่เป็นไอโซโทป ที่เป็นรังสีนะ มีมวลอะตอม18หนัก1กรัม เพื่อใช้ในการทดลองและได้สั่งซื้อจากบริษัทมานะต้องใช้เวลาขนย้าย เห็นไหมเนี่ยข้อสอบต้องออกลูกเล่นตรงนี้แหละ คิดเวลาให้เป็นปกติมันบอกเวลามาหา half-life ง่ายตอนนี้ ข้อสอบลองออกอย่างนี้บ้างสิ ต้องใช้เวลาขนย้าย 8.15 ชั่วโมง และเตรียมเครื่องมืออีก1ชั่วโมง นักวิจัยผู้นี้ต้องสั่งซื้อ F18 มากี่กรัม เห็นไหม เพราะฉะนั้นเขาใช้เวลาทั้งหมดขณะที่ขนย้ายธาตุกัมมันตรังสีก็สลายตัวไปเรื่อยๆสลายตัวไปเรื่อยสลายตัวไปเรื่อยๆ ใช้เวลา8ชั่วโมง 8.15 ชั่วโมงเตรียมอุปกรณ์เตรียมเครื่องมืออีก1ชั่วโมงเป็น9ชั่วโมง15นาที9ชั่วโมง15นาทีนักเรียนจะต้องดูว่า มันมีทั้งหมดกี่นาที นะ จึงจะเพียงพอกับการทดลองเมื่อครึ่งชีวิตของ F18 เท่ากับ 109.8 นาทีเห็นไหมจึงต้องเปลี่ยนเป็นนาที จะเปลี่ยนเป็นนาทีต้องดูที่ครึ่งชีวิตมันเท่ากับมีหน่วยเป็นอะไร ถ้าเป็นหน่วยเป็นวันก็เปลี่ยนเป็นวันถ้าเป็นหน่วยเป็นชั่วโมงก็เปลี่ยนเป็นชั่วโมงถ้าหน่วยเป็นนาทีก็เปลี่ยนเป็นนาทีถ้าหน่วยเป็นวินาทีก็เปลี่ยนเป็นวินาทีสิครับ ก็ 109.8 นาที นักเรียนจะต้องหาให้ได้ว่า ไอ้ 8.15 กับ1ชั่วโมงเป็น 9.15 ชั่วโมงมีกี่นาที <laughs> ต้องหาให้ได้ นะครับหาให้ได้ เอาละครับข้อนี้ตอบข้อที่1ครับ32กรัม ทำไม32กรัมนักเรียนดูวิธีคิด มันใช้เวลาทั้งหมด 8.15 บวก 1 ก็9ชั่วโมง15 9.15 ชั่วโมง 9.15 ชั่วโมงนะจุด15คือเศษ1ส่วนร้อย จุด15คือ15ส่วนร้อย ตอนนี้1ชั่วโมงมันกี่นาที60 100มีจุด15 60มีเท่าไหร่ถ้าเราคิดค่าละเอียดนะครับ ถ้าเราคิดค่าละเอียดนะครับต้องระวังนะนักเรียนครับ ต้องระวังนะ9ชั่วโมงทำเป็นนาทีก็เอา60คูณ แต่จุด15เนี่ยมัน100มี15 100มี15ตอนนี้ใน1ชั่วโมงมีกี่นาที60 60มีเท่าไหร่ ก็15คูณด้วย60หารด้วย100หารด้วย100ก็ได้เท่ากับ549นาทีครับ แต่ถ้านักเรียนจะคิดอย่างหยาบก็ได้เอา9คูณ60แล้วไปบวกอีก15แต่มันจะไม่ได้เลข half-life เป็นเลขจำนวนเต็มนะมันเป็นหยาบหยาบ นะมันหยาบหยาบละเอียดต้องระวังตรงนี้นะต้องระวังไอ้ตรงจุดที่ใส่ห่อไว้นั่นแหละ นะสำคัญที่สุดเลย เอาละ เพราะฉะนั้น549 นาทีเนี่ยนะ มันหมดไปกี่ half-life ล่ะ half-life 109.8 ใช่ไหมก็ดูที่ว่าหมดไปกี่ half-life 909.8 ไปหารสิครับ 109.8 นาที เท่ากับ1 half-life ถ้า549 นาทีเท่ากี่ half-life ลงตัวพอดีเลย5 half-life คือคิดอย่างละเอียดต้องคิดแบบนี้นะเอา5คูณด้วย60หารด้วย100ถ้าคิดหยาบๆก็มันจะไม่ลงตัวเป็น5กว่าๆได้5กว่าๆลองไปคิดดูก็ได้แล้วก็ปัดลงมาเหลือ5นะครับ ต่อไปครับพอได้5 half-life แล้วสบายแล้ว ก็สั่งซื้อมา x กรัมดิครับ สั่งซื้อมา x กรัม x กรัมหมดไป half-life ที่1ก็ x ส่วน2หมด half-life ที่2ก็ x ส่วน4หมด half-life ที่3ก็ x ส่วน8หมด half-life ที่4 x ส่วน16เอา2หารไปเรื่อยๆหมด half-life ที่5 x ส่วน32 x ส่วน32เนี่ยต้องเท่ากับ1นะครับต้องเท่ากับ1เพราะโจทย์บอกต้องการให้เหลือ1กรัม ทำไมสารกัมมันตรังสีนี่มันราคาแพง ถูกไหมซื้อมามากแพง แต่ไอ้นักวิจัยคนเนี้ยมันใช้เวลาขนย้ายกับใช้ เตรียมห้องปฏิบัติการทำไมไม่เตรียมก่อนนะถูกไหมเพราะนั้น เราจะได้ว่า x เราจะได้ว่า x ส่วน32เท่ากับ1เพราะโจทย์บอกต้องการ1กรัม เพราะนั้น x เดียวเท่ากับ32กรัม เห็นไหมครับ ถ้าเธอ x 1เท่ากับ32กรัมเธอลองคิดดิว่าเธอคิดกลับดิว่าเธอถูกไหม x 32กรัมถ้าหมดไป1 half-life ก็เหลือ16กรัม ถ้าหมดไป2 half-life ก็เหลือ8กรัมเอา2หารถ้าหมด3 half-life ก็เหลือ4กรัมถ้าหมด4 half-life ก็เหลือ2กรัม ถ้าหมด5 half-life ก็เหลือ1กรัมพอดีเลยเห็นไหมก็พอดีเลย เอา2หารไปเรียกก็ทั้งหมด5 half-life โอเคนะครับนักเรียนครับ โจทย์อย่างเงี้ยต้องนักเรียนต้องดูไป นะครับออกแน่นอนครับ ต่อไปครับ21 บอกว่ารังสีใดครับเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและมีอำนาจทะลุทะลวงสูงที่สุด รังสีที่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าและมีอำนาจทะลวงสูงที่สุดนั้นจะเป็นรังสีอะไรลองคิดสิครับ เป็นรังสีชนิดไหน ที่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และมีอำนาจในการทะลุทะลวงเนี่ย สูงมากเลย ทีนี้วาดให้ดูแล้วไง พุ่งตรงเลย จำได้ไหมพุ่งตรงเลย อำนาจในการทะลุทะลวงสูงเลยเอากลับมาดูหน่อย รัง